แม้ว่าพริกจะเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีความผูกพันกับชีวิตประจำวันของคนไทยมาช้านานนะครับ จนปัจจุบันก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เพราะพริกเป็นผักที่มีประโยชน์ใช้ในการปรุงอาหารมากมาย จะเห็นได้จากว่าคนไทยมีอะไรก็ต้องใส่พริก แม้กะเพราเผ็ดๆก็ยังต้องมีพริกน้ำปลา และพริกก็เป็นพืชที่ปลูกได้ง่าย จึงมีการปลูกกันทั่วไป ทั้งในเรื่องของการปลูกเชิงธุรกิจหรือว่าปลูกไว้กินเองตามหลังบ้าน ท้ายบ้าน หัวบ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พริกที่มีการปลูกนั้นนะครับ ไม่ว่าจะปลูกแบบอะไร แบบธุรกิจหรือแบบกินเอง ก็มักจะประสบปัญหาเรื่องโรคแมลงศัตรูพืช คอยรบกวนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งปัญหานี้นะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายให้กับผู้ปลูก เพราะพริกถ้ามีโรคแมลงศัตรูพืชแล้ว มักให้ผลผลิตที่ลดลง ทั้งต้นแคระแกรนไม่เจริญเติบโต หรือตายไปก่อนที่จะให้ผลผลิตนะครับ ดังนั้นโรคและแมลงของพริกจึงเป็นปัญหาสำคัญในการปลูกพริกมาก ซึ่งเกษตรกรบางท่านนะครับ อาจรู้จักอาการของพริกที่ถูกทำลายว่าเกิดจากโรคหรือแมลงได้เป็นอย่างดี บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ และเราเคยสังเกตไหมว่า พริกที่เราปลูกอยู่หลังบ้าน หน้าบ้าน จะมีอาการใบหงิกๆแต่เราก็ยังไม่รู้สาเหตุหรอกว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากแมลง เพลี้ยหนอน หรือว่าเกิดจากโรค วันนี้นะครับ คนเกษตรเราจึงเก็บภาพของอาการใบหงิก ใบงอ ใบม้วน ที่เกิดจากไรขาว มาฝากพี่น้องเกษตรกรได้สังเกตอาการกัน โดยทั่วไปนะครับ ไรขาวนะครับ ที่ถือว่าเป็นศัตรูสำคัญของพริกที่ตัวอ่อนและก็ตัวเต็มวัยของไรขาวจะชอบดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อน ลักษณะรูปร่างของไรขาวก็จะคล้ายๆแมลงตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งมองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยยากมาก และก็เนื่องจากวันนี้นะครับ เรามาถ่ายใบพริกในช่วงบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ แดดแรงมาก จึงไม่ค่อยเห็นตัวไร ซึ่งตัวไรนี้จะออกหากินช่วงเช้าช่วงเย็น เวลาแสงแดดจัดๆแรงๆก็จะหลบไปอยู่ในดิน หรือใต้ดินนะครับ จะสังเกตนะครับ ที่เราเห็นนะครับกำลังเดินนั่นก็คือไรขาวนะครับ มาดูอาการนะครับ จากการที่พริกถูกดูดทำลายจากไรขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรขาวหรือไรแดงนะครับ อาการขั้นแรกเกิดกับใบอ่อนทำให้ใบมีลักษณะย่นเป็นคลื่นขอบใบม้วนลงด้านล่างนะครับ ใบมีขนาดเล็กและเรียวแหลม ถ้าหากมีไรขาวระบาดมากขึ้นนะครับ ใบอ่อนก็จะแตกออกมาใหม่ มีขนาดเล็ก ไม่มีการเจริญเติบโต ใบหนาและก็เปราะ ต่อจากนั้นนะครับไรขาวก็จะเลื่อนลงมาทำลายในส่วนของตาใบ และลามไปจนถึงตาดอก ตรงส่วนระหว่างโคนของลำต้นหรือยอดอ่อนที่แตกออกมาใหม่นะครับ ทำให้ยอดอ่อนชะงักการเจริญเติบโต หากมีการทำลายอย่างรุนแรงของไรขาวนะครับ ใบอ่อนอาจแตกมากกว่าปกติ แต่ใบจะมีขนาดเล็ก และรวมกันเป็นกระจุกในระยะพริกติดผลอ่อน จะทำให้ผลบิดเบี้ยว แคระแกรน ทำให้ผลผลิตน้อยลงนะครับ และก็เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ ว่าใบพริกเราเนี่ยเกิดจากเพลี้ยหรือว่าไรนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เพลี้ยหงายไรคว่ำตามที่เราเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมนั่นแหละครับ อาการของพริกเมื่อโดนเพลี้ยทำลายนะครับ ใบจะม้วน ขึ้น หรือว่าใบหงายขึ้นนะครับ ใบม้วนหงายขึ้นนะครับ แต่สำหรับ ไรนะครับ ใบจะม้วนแล้วก็คว่ำลงนี่ครับ เป็นการแบ่งแยกระหว่าง การทำลายของเพลี้ยและก็ไร แค่นี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถวิเคราะห์อาการว่าเป็นอาการของเพลี้ยหรือไร จากนั้นก็สามารถ ใช้ยา กำจัดได้ถูกต้อง ตามชนิดของเพลี้ยและก็ไรนะครับ ด้วยลักษณะของพริกและก็พืชทั่วๆไปนะครับ จะใช้ใบสีเขียวหรือส่วนเขียวๆของต้นนะครับ ในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น ถ้าการทำลายของไรเป็นไปอย่างรุนแรงและก็ต่อเนื่อง ใบก็จะหงิก และก็ค่อยๆลุกลามไปถึงยอดและก็ใบอ่อน เมื่อพริกถูกทำลาย ใบหงิกใบงอ ใบไม่สามารถทำการสังเคราะห์แสงได้นะครับ ดังนั้นเมื่อพริกไม่สามารถทำการสังเคราะห์แสง พริกก็ไม่สามารถปรุงอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นได้ จึงทำให้ส่งผลต่อมาก็คือ พริกไม่สามารถออกดอกและก็ออกผลได้ ดังนั้นนะครับ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ เกษตรกรควรหมั่นแต่งกิ่งให้โปร่ง เนื่องจากว่าการระบาดของไรในพริกนะครับ ที่จะเกิดจากต้นพริกที่มีทรงพุ่มแน่นหรือทึบจนเกินไป โดยแรกๆเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะสังเกตได้นะครับ เพราะมีขนาดเล็ก ลองปิด อยอดอ่อนดูนะครับ แล้วก็หงายส่องไปกับแดด หากพบว่ามีจุดคล้ายๆหยดน้ำเคลื่อนไปเคลื่อนมา นั่นแหละครับ ไรขาวให้เตรียมการป้องกันกำจัดได้เลย และในช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือช่วงหน้าแล้งระหว่างธันวาถึงพฤษภาคม และก็ในช่วงฤดูฝนที่ฝนทิ้งช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานะครับ จะเกิดอาการระบาดของไรขาว ดังนั้นนะครับ เกษตรกรควรหมั่นสำรวจแปลงพริกอย่างน้อยนะครับ ทุกๆสองสัปดาห์ ถ้าพบอาการใบหงิกใบงอตามที่ได้กล่าวมานะครับ ให้รีบกำจัดทันที และอีกอย่างนะครับเมื่อพบมีอาการของไรขาวเริ่มทำลายนะครับให้ทำการป้องกันโดยการให้น้ำติดต่อกันหลายๆครั้งนะครับวิธีนี้ก็สามารถที่จะลดการระบาดของไรขาวได้นะครับ และสิ่งสำคัญนะครับควรหมั่นกำจัดวัชพืชในสวนพริกเพราะพวกวัชพืชนี่แหละครับมันคือแหล่งหลบซ่อนของพวกไรขาวชั้นดีเลยนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรสามารถที่จะกำจัดไรขาวได้ ทำได้อย่างเดียวก็เพียงฉีดพ่นป้องกันตั้งแต่แรก และก็อย่างที่บอกมานะครับ เราควรหมั่นตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเห็นพริกมีอาการดังกล่าวนะครับก็ให้รีบเด็ดยอดหรือถอนต้นพริกนั้นเผาทำลายซะ อย่าเสียดายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รีบกำจัด ก็สามารถลุกลามไปทั่วทั้งแปลงได้ จากข้อมูลที่บอกกล่าวเล่าสิบนะครับ ก็คงหวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรนะครับ